ตี 4สวัสดีเพื่อนไบร์ทจ้าเพื่อนไบร์ทยังไม่มาเลยจ้า ไบร์ทเราเวียนหัวขอโทษครับ sorry ครับ หนาวไหมตอนนี้ยังไม่หนาวนะครับแต่ว่าอยู่ที่นู่นน่าจะหนาวเพราะไว้เปิด เปิดพยากรณ์อากาศดูก็เลขตัวเดียวแล้วก็ติดลบอะไรอย่างงี้บ้างบางที่ ไบร์ทก็ยังไม่รู้เลยว่า จะแบบเสื้อผ้าที่เตรียมมามันจะอุ่นพอหรือเปล่า เสื้อผ้าที่เตรียมมาเนี่ย กล้องนี้ก็เป็นคนซื้อให้ <laughs> จากญี่ปุ่นนะครับพวกเสื้อกันหนาวกล้องบอกว่ากลัวหนาวตาย มันซื้อให้อย่างกับมันเป็นเซลล์เองเลยอะ ซื้อถุงมือซื้อผ้าพันคอซื้อ ถุงอุ่นความร้อนอะไรอย่างเงี้ย มันบอกว่ากลัว ไว้เอาชีวิตอยู่ไม่รอด เพื่อนไบร์ทหล่อมาก เพื่อนไบร์ทยังไม่มาเลยครับ ไปไหนละ Safe flight ขอบคุณครับไปกี่วัน กลับวันที่30ครับ มาไลฟ์ทุกวันนะได้เลยรอนะครับประมาณ 6 โมงถึง2 ทุ่มอะไรประมาณเนี้ยครับจะไลฟ์ประมาณช่วงนั้น 6 โมงถึง2 ทุ่มที่ไทยนะ ถ่ายรูปอวดเยอะๆนะ ได้ครับคิดว่า เดินถูกทางหรือเปล่านะ ไบร์ทอย่าลืมพาไข่ต้มไปเที่ยวนะ <laughs> รอดูกันนะว่ามีไข่ต้มหรือเปล่า เรียบร้อยแล้วนะครับ
ดีออกก็เลยมีเวลา สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีเพื่อนๆไลฟ์ได้ไหนเนี่ย
บินกี่โมง TikTok
อ๋อ
ต่อ
บินเหรอ ออกเครื่องออกเที่ยงคืน50อ่ะ
แต่ไปคนละ flight กัน อันนี้แม่มาเจอกล้องเฉยๆครับ เฮ้ยเพื่อนไม่หล่อเขาบอกเพื่อนไม่หล่อเป็นไง
ขอบคุณครับ
ไม่จริงครับ
ถ่ายให้แฟนดูอ่ะ
มาดิ
แฟนกูบอกถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะ
ถ่ายให้แน่เหรอ ขอโทษครับ
เราเป็นบูมแมลงนะ หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นหน้าเลย
เห็นเยอะไม่ได้หน้ามันใหญ่ ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เตรียมเครื่องแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ ไปแล้วครับ
ไปแล้วฮะ
กล้องไปแล้วครับ เจอกัน safe flight
การไฮไฟนะ
เจอกันเจอกัน มาไวไปไวมากใช่มันต้องไปทำงานต่อมันบอกว่าสามารถ แวะมาเจอกันได้แค่นี้ คือแค่มาเจอจริงๆครับ เจอแป๊บเดียวจริงครับก็เลยต้องแบบ โทรนัดกันออกมา เหมือนมัน <chuckles> มาหาเพราะว่ามันจะมาถ่าย คลิปไปให้แฟนมันดู เจอกันแบบประหยัดถูกต้องครับ ไปกินไอติมต่อ ได้เลยครับ เดินทางคนเดียวเหรอใช่แล้วครับ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบิน
ครั้งนี้ไปคนเดียวเลยแล้วเดี๋ยวไปเจอเพื่อนที่นู่น
ไทยเที่ยวบินที่ TG656 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปอินชอนขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก S105 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก S105 ขอบคุณค่ะ
พี่โบส่งฮิปโปน้อยมาหมูเด้งหมูเด้ง ขอบคุณครับพี่โบครับ <chuckles>
Attention please.
กูจำหน้ากันได้เจอแบบนึง
Thai Airways International Flight
มันมีไปทำงานต่อตอนแรกจะเจอแบบนัดเจอกันนานกว่านี้มันบอกว่าไม่ได้ครับ
Incheon is now boarding at gate
แล้ว แก้วที่ปั้นยังลืมไปเลย ลืมจริงๆไว้
Board at
เดี๋ยวกลับมาหรือว่าเดี๋ยวฝากไกด์ไป เดี๋ยวฝากไกด์ไปรับ
Thank you.
คนเยอะมาก เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับถ่ายรูปหล่อๆมาฝากด้วย ได้เลย โอ้ไม่เหงานะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะลงโซเชียลให้เยอะๆนะครับ แต่ว่าจะไลฟ์ทุกวันแน่นอนมิ้นท์ไมค์จะกลับมาอีกเมื่อไหร่นั่นน่ะสิครับตอนนี้ไกด์ก็จะเริ่มเปิดกล้องอีกแล้ว แต่คิดว่าน่าจะมีเดี๋ยวกลับมาน่าจะเราลองคุยกันว่าแบบมีช่วงว่างอะไรตรงกันหรือเปล่า บินกี่โมงครับประมาณ เกือบๆเที่ยงคืนครับเที่ยงคืนได้ จะทำ vlog ไหมจริงๆเมย์ก็เตรียมกล้องมานะไปเตรียมอุปกรณ์มาเยอะมากเลยอะ
โปรดทราบเครื่องบินของสายการบินไทยเที่ยวบินที่
แต่ไม่รู้ว่าจะทำเป็น vlog แบบ vlog แบบ
331 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป
ในไหนดีอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวลองดูก่อน
นิวเดลี ขอเชิญผู้โดยสาร
ช่วงนี้อากาศเย็นมากทุกคนก็
ทางออก
ระวังตัวกันด้วยนะครับหมายความว่ารักษาสุขภาพด้วยนะครับไม่ใช่ระวังตัว
ทางออก
รักษาสุขภาพกันด้วยแล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากๆใส่แมสใส่อะไรกันด้วยนะครับ
Attention please. Thai Airways
จะไลฟ์ยันบินเลยไหมไม่น่านะครับน่าจะอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะลงแล้ว
3312
ระวังตัวไว้ดีๆเถอะ
is now boarding at gate S124.
ไม่ใช่ พูดผิด
Please board at gate
เปล่าจ้า รักษาสุขภาพจ้าไม่ใช่ระวังตัวจ้า
Thank you.
เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ ใส่แมสด้วยได้เลยครับ จิ้มแก้มครับ ผมเกาลัดมาก นั่นน่ะสิครับยังไม่ชินเลย ขอคอนเทนต์ด้วยนะทำคอนเทนต์อะไรดีจ๊ะ เอาหิมะมาฝากด้วยได้ครับละลายหมดแล้ว ทุกคนทำอะไรกันอยู่กินข้าวกันหรือยัง5 ทุ่มแล้วจะนอนกันหรือยัง ขอหน้างอน หายปวดหลังยังครับ ยังเลยครับเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะปวดใหม่
ที่เยี่ยวอ่ะ อยากฉี่มาก
ดูไลฟ์อยู่ อยากกินไอติมงับ กินสิงับ <chuckles>
ไม่อยากแปรงฟันแปรงแล้วกินข้าว
ขอให้ไม่ปวดคอบ่าไหล่นะนี่ปวดคอบ่าไหล่มาก ปวดคอบ่าไหล่มากกว่าหลังอีกครับ ถูกต้อง ไม่อยากเข้าวงการเลยไม่น่าเข้าวงการปวดหลังเลยครับ จะนอนกันหรือยัง5 ทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปทำงานต้องไปเรียนกันหรือเปล่าเอ่ย สู้ๆนะครับ คลินิกกายภาพเข้าไปได้ถูกต้องครับผมไปทำกายภาพบ่อยมาก ไม่อยากทำงานค่ะนอนเลยค่ะ <coughs> ไบร์ทน่าจะลงก่อนที่ จะบินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไบร์ทต้องไป อีก terminal นึงที่มันต้องเป็นแบบต้องนั่งรถไฟไปอีกที่หนึ่งอะครับ Starlight หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง Satellite หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าเรามาอยู่ตรงนี้ก็เลยมานั่งตรงนี้ก่อน อีกสักประมาณ40นาทีก็เดี๋ยวจะไปแล้วครับ
โอ้ใครจะช้อปปิ้งนะ แอปปิ้ง
พรุ่งนี้เริ่มทำงานที่ใหม่แล้วขอกำลังใจหน่อยสู้ๆนะครับสำหรับใครทำงานพรุ่งนี้ก็สู้ๆใครที่เรียนพรุ่งนี้ก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะครับขอให้ จำได้ขอให้ทำงาน อย่างมีความสุข นะครับ เซฟไปขอบคุณครับ จะกลับโคราชไหมนั่นน่ะสิครับอยากกลับเหมือนกันนะช่วงนี้อากาศเย็นมากอยากกลับไป เขาใหญ่แล้วก็กลับโคราชด้วย เพราะว่าเมื่อกี้กล้องมันใกล้หน้าไบร์ทเกินไปหรือเปล่า แล้วเมื่อวานอ่ะที่ไบร์ทแล้วที่คลิป คลิป Reels IG ที่ไบร์ทลงวันเนี้ยครับ คือเมื่อไบร์ทตัดเมื่อวาน แล้วพอตัดเสร็จไบร์ทก็รู้สึกว่า ทำไมแบบ มันซูมจังเลยทำไมโทรศัพท์มันซูมจังเลยแล้วก็เลยได้ไปถามพี่โบ สรุปไบร์ทส่งคลิปไปให้พี่โบพี่โบบอกว่าไบร์ทมันไม่ได้ซูมครับแต่ว่าไบร์ทถ่ายใกล้เอง จบเลย
ไม่กินไม่ให้กินก่อน
นี่ต้องฝึก ถ่ายไกลๆ
เปิ้ลอ่ะ
มาดึกจังงับเต็ง นิดหน่อยงับเต็ง ดีใจกับเคสใหม่ด้วย ครับผมมันต้องใช้ครับ แต่เปลี่ยนมาก็ยังไม่ชินเลยแต่รู้สึกก็โอเคสามารถทำอะไรได้หลายอย่างดี ตัดผมทรงนี้เผื่อยาวเลยเหรอครับใช่ครับประมาณนั้นเพราะว่าเดี๋ยวไปแล้วขี้เกียจสระผมแบบยาวๆเป่าผมให้แห้งอะไรเงี้ยครับ ต้องถ่าย 0.5 เหรอแต่ว่ากล้องหน้ามันถ่าย 0.5 ได้เหรอเราใช้ iPhone 13อะมันถ่ายได้เหรอ ไปเที่ยวเผื่อด้วยนะได้ครับ ขอเซตผมเท่ๆจะได้เซตหรือเปล่านะ <chuckles> ขอจุ๊บ ขอบคุณสำหรับหมวกคาวบอยนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญครับผม พกแว่นไปด้วยครับ น้องพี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 โอน500โย่ สุขสันต์วันเด็กย้อนหลังนะครับขอบคุณครับ <chuckles> ทำอะไรกันอยู่ ขอบคุณสำหรับของขวัญเลยนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เราดูแฟชั่นที่อิตาลีแล้วไว้เตรียมของมาน้อยมากนะครับ จริงๆแล้วเพราะว่า เรามากันแบบ หลายวันเกินไปอะมันแบบ ไม่รู้จะแต่งตัวยังไงครับ <chuckles> ทำงานอยู่โอ๊ยใครทำงานอยู่ก็สู้ๆนะครับ นอนเช้าเลยหรือเปล่าเนี่ย อันทริปนี้เป็นทริปแบบว่าลุยๆนะครับ ค่ำไหนนอนนั่น ขอหน้างอน ขอบคุณครับ ไม่ตัดผมมามันก็ยังไม่ชินกับทรงผมตัวเองเลยก็หน้าตัวเองเลยเหมือนกัน ไปแล้วนะขอบคุณสำหรับใครไปแล้วก็ขอให้ฝันดีนะครับ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงมันก็น่าจะลงแล้วเหมือนกัน เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะ เข้าไปนั่งข้างในนี้ ต่อเดี๋ยวไลฟ์แล้ว เสียงไปรบกวนคนอื่นก็เลยออกมานั่งข้างนอกก่อน Safe flight ขอบคุณครับหนาวไหมตอนนี้ยังไม่หนาวนะครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับเอากล้องไปกี่ตัว
โปรดทราบเที่ยวบินของสายการบินออสเตรียนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ OH02
มีตัวนี้แล้วก็ มี DJI แล้วก็มีกล้องดิจิตอลแล้วก็มีกล้องฟิล์ม นี่แต่ว่า
พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปเวียนนา
พอมันถ่ายหลายอย่างมันก็งงเหมือนกันอ่ะมันแบบ
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก S
ไม่ถูกว่าเราจะทำอะไรดี
115 A โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก S
เดี๋ยวลองให้ชิมเฮ้ยไกด์มาไกด์มา
115 A
ไกด์ไลฟ์กับพี่ป่ะน้อง
Attention please. Austrian Airlines Flight OS026
<coughs> ไลฟ์ด้วยกันเปล่าน้อง แยกประสาทไม่ออก ใช่แยกประสาทไม่ออก
Vienna is now boarding at gate S150 A
แล้วก็ มันแบบ งงว่าจะถ่ายอะไรก่อนดี
400 S150 A.
แน่ทรงผมใหม่น่ารักทำมันเป็นชมนะ
Thank you.
ฝากติดตามซีรีส์ของน้องด้วยนะครับ Knock Out นะครับ ก็เพิ่งจะ บวงสรวงไปนะครับ ใกล้จะเริ่มเปิดกล้องแล้วก็ฝากติดตามให้กำลังใจ Knock Out ด้วยนะครับ นี่ไกด์ถูกต้องเลยเขาบอกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ฝากไกด์ไปเอา เครื่องปั้นดินเผาเซรามิกที่เราปั้นกันไว้ที่เราลืมกันไปหลายเดือนแล้วด้วย ขอกำลังใจพรุ่งนี้สู้ๆนะครับพรุ่งนี้ ขอให้ไม่ต้องสู้กับมันแล้วมันก็ไม่ต้องสู้กับเรานะครับขอให้เป็นวันที่สบายๆนะครับ สำหรับใครที่เกิดในวันนี้แล้วก็ใครที่เกิดในเดือนนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับขอเป็นปีที่ดีนะครับ ไม่อ่านคอมเมนต์เจ๊เลยคอมเมนต์มันเยอะมาก อ่านไม่ทันขอโทษด้วยครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังครับ ใช่ตัดผมทรงนี้แล้วก็คาดแว่นไม่ได้ <chuckles> แต่ว่าก็ยังจะติดแว่นไว้นะครับ เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับอดคาดแว่นแต่ก็ยังคาดได้อยู่นี่ แต่ก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ คาดแบบฝนตกผมตก คาดแบบผมขึ้น ก็ แปลกๆแต่ว่าก็คงได้อยู่มั้ง I love you from Nonthaburi กินข้าวหรือยังกินแล้วนะครับเมื่อกี้เพิ่งกินมา พี่ไบร์ทชื่ออะไรนั่นสิครับพี่ไบร์ทมันชื่ออะไรนะ ใครรู้บ้าง
โปรดทราบประกาศครั้งสุดท้ายของสายการบิน แอร์ไชน่าเที่ยวบินที่
From China 你好ครับ
CA552 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไป ปักกิ่ง ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก T1 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก T1
อีกประมาณ5 นาทีเดี๋ยวไบร์ทลงแล้วนะครับ ไปเที่ยวกี่ประเทศคะ
ด่วน ขอบคุณค่ะ
น่าจะประมาณ3-4ได้ครับ3-4 ประเทศได้
Attention please. This is the final call of Air China Flight CA552 to Beijing. It's now boarding at gate
เอ็นดูผมพี่มาก
E1.
<chuckles>
Please board at gate
อย่าลืมแลกเงินไว้หลายที่หลายๆชุดนะครับ
E1 immediately. Thank you.
ได้เลยครับ แทบจะไม่ได้เอาเงินมาเลยเพราะว่าตอนแรกว่าจะบอกจะแลกเงินแล้วทีมบอกว่า ไม่ต้องแลกมาเยอะหรอก ใช้บัตรเอา <chuckles> ก็เลยรู้สึกว่าเออใช้บัตรก็สะดวกดี Travel Card อะไรต่างๆ Final Call หรือยังยังเลยนะครับเพราะว่าไปบินประมาณ เที่ยงคืนได้ครับประมาณนั้น Hello from Thailand ฝากถ่ายรูปกับคุณหิมะด้วยนะครับคุณทิมหล่อ <chuckles> เดี๋ยวไปบอกทิมให้นะครับ เที่ยวให้สนุกขอบคุณนะครับผมกระเดิดครับเต็ง ไม่เป็นไรครับเต็งเดี๋ยวเราจะไปนอนแล้วนะครับเต็ง <chuckles> ไปกี่วันน่าจะประมาณ19 18 19วันครับ ขอบคุณนะครับรออีเวนต์หน้า รอเจอกันครับ เอาหมอนรองคอไปไหมเอามานะ นี่เพราะว่าค่ำไหนนอนนั่นก็เลยไม่รู้จะได้นอนไหน ก็เลยต้องพกติดไว้นิดนึง ฝากบอกคิดถึงพี่ทิมด้วยได้เลยครับ เดี๋ยวเอาทีมมาไลฟ์ด้วยนะ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ทุกวันก็รอคุยกับทีมนะครับ โอ้ thank you thank you speak Thai very well เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาไลฟ์ประมาณ น่าจะ6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ครับ มาบอกในทวิตก่อนนะ เออก็ได้ครับเดี๋ยวจะไลฟ์เดี๋ยวมาบอกก่อนประมาณ5 นาที10 นาทีแล้วกันครับ ประมาณนั้น ได้เลยตองไม่เตือนได้ครับเดี๋ยวเราจะ เข้าไปบอกก่อนนะ ยังจำได้จ้าจำรหัสได้จ้า ผมกระเด้งผมตรงนี้เหรอ ไม่เป็นไรครับ จะทำอะไรมันไม่ได้ เตรียมนอนแล้วให้น้องกระเด้งไป เดี๋ยวอีก2 นาทีไปลงไลฟ์แล้วนะครับ สามทุ่ม 15ไปไหนเหรอเราบินไปอิตาลีนะแล้วก็ไปขับรถเที่ยวกันต่อ เข้าเราใช่ครับเข้าเรารอยัลซิลครับ
โปรดทราบ เครื่องบินของสายการบิน
เมื่อกี้เข้าของสิงคโปร์มา
ไทยเที่ยวบินที่ TG313 พร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปกัลกัตตา
เพราะว่าคนน้อยมากคนน้อยกว่าก็เลยไปนั่งไลฟ์ตรงนั้นก่อน
ขอเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ณทางออก B1 โปรดขึ้นเครื่องได้ณทางออก B1 ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไบร์ทจะลงไลฟ์แล้วนะครับ
Attention please.
ขอบคุณมากๆนะครับที่วันนี้แวะมาทักทายกันมา
Thai Airways International Flight
คุยกันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ
TG313 to Kolkata is now boarding at gate D1.
แล้วก็พ รุ่งนี้ก็สู้ๆนะครับ สำหรับ ทุกๆคนเลย
Please board at gate
อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
D1. Thank you.
บ๊ายบายครับ